หรือหลังบ่ายไปแล้วเนี่ย ถ้าเรามานั่งนับ มันก็จะช้าหน่อย ครูก็มีวิธีลัดให้ นะครับว่าตรงนี้เป็น7 โมง นะครับฝั่งตรงข้ามของมันจะเป็น11 โมงเสมอ คือคู่ธาตุของมันจะเป็น11 โมงเสมอ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งนับ7 8 9 10 11สมมติเขาถามตอนบ่ายโมงใช่ไหมเราก็มานับ11ตรงนี้ได้เลยมันก็จะลัดเร็วขึ้น นะครับทีนี้หลักวิธีการจำเป็นหลักวิธีเทคนิคในการจำไม่ใช่เหตุผล ตรงข้ามกับเซเว่นจะเป็นอีเลฟเว่นเสมอ
ตรงหน้าเซเว่นจะเป็นอีเลฟเว่นเสมอ
เซเว่นอีเลฟเว่น ตรงข้ามกับเซเว่นจะมีอีเลฟเว่นเสมอ นะครับแล้วจะมีหมาอยู่หน้าเซเว่นด้วยอันนั้นไม่เกี่ยวเล่นๆหมาเจ้าถิ่นมีหน้าเซเว่นด้วยทุกสาขาจะมีหมาครับ นะฮะจำไว้นะครับตรงข้ามเซเว่นจะเป็นอีเลฟเว่นเสมอเพราะฉะนั้นจริงๆดูถ้า7 11 15 19นะครับ7 11 15 19ไอ้23คุณจะจำหรือไม่จำก็ได้ เพราะบางที23บางทีคนถึงตรงนี้บางคนไม่ค่อยมาถามแล้วล่ะส่วนใหญ่ถ้าเขามาถามตอนสมมติ ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มเนี่ยแล้วก็มาดูฝั่งตรงข้ามเลย นะครับก็พยายามดู7 11 15 19หรือถ้าคุณจำ15ตรงนี้ไม่ได้มันนับจากตรงนี้มันก็ยังน้อยหน่อยก็นับไปหา15นะครับในลักษณะแบบนี้ ส่วนในเรื่องนาทีเมื่อกี้ครูก็สอนไปแล้วว่าวิธีลัดก็คือดูช่องหนึ่งสองช่องมันจะรวมได้15นาที มันก็จะเป็น15 30แล้วก็เท่าไหร่45นะครับแล้วก็ชั่วโมงหนึ่ง60นาที นะลักษณะแบบนั้น ทีนี้เรามาฝึกกันนะครับ